ไก่ ไก่ชุบแป้ง
ไก่นี่มันกี่เดือนแล้วเนี่ยหลายเดือนแล้วอยู่ในตู้เย็น มันไม่หมดอ่ะ
โอ้มันยังมันยังแข็งอยู่เด้พ่อ
เนี่ยแป้ง
โอ้
เอาน้ำไหมล่ะ น้ำไหม
ใจเย็นๆเอาทีละอย่างเดี๋ยวแกะก่อน เฮ้จูนยุ่งอย่ายุ่งวะแม่จะแกะไม่ต้องช่วยพ่อดูมันช่วยอะจูนเอา
โอ้ยไม่ต้องช่วยแม่หรอก
เงินพ่อเอากระเป๋าออกแล้วน้องเยี่ยวแล้วน้องเยี่ยวแล้วเอาออกเอาออก ยังไปไว้ตรงนั้นอีกเอาออกมันจะไหลไปตรงนั้น พ่ออย่าเถียงที่น้องเพิ่งเช็ดให้เอาออกห่วยน่ะมันจะไหลไปตรงนั้น นู่นเอาไว้บนโต๊ะนู่นน่ะ
แล้วนี้นะเผื่อมันไม่เป็น สะใจ
เดี๋ยวไปเอาน้องไอ้พันนี้ก่อน แล้วน้องจะชุบแป้งทอด
น้องจูนอย่ามาเอาน้ำลายใส่
ชายจะกินไก่ชุบแป้งทอด เดี๋ยวไปทำจัดการไก่ก่อน